พนักงานออฟฟิศก็เป็นเศรษฐีเงินล้านได้ โดย Tom Corley Tom Corley ผู้เขียนหนังสือ Rich Habits ที่เขาใช้เวลาศึกษาเหล่าบรรดาเศรษฐีเงินล้าน ที่สร้างฐานะขึ้นมาได้ด้วยลำแข้งของตนเองกว่า ห้าร้อย คนตลอดช่วง ห้า ปี เพื่อรวบรวมข้อมูลว่าเหล่าบรรดาเศรษฐีเงินล้านนั้น พวกเขามีอุปนิสัยอะไรบ้าง ที่ส่งผลให้พวกเขาเปลี่ยนจากคนธรรมดา ให้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ด้วยตนเอง โดยในวิดีโอนี้ทอมได้ค้นพบว่าเหล่าบรรดา Millionaire หรือเศรษฐีเงินล้านนั้น สามารถแบ่งออกได้เป็น สาม กลุ่มดังนี้ก็คือ กลุ่มที่ หนึ่ง Savers คือเศรษฐีเงินล้านจากการออม ซึ่งเป็นกลุ่มที่ใช้เวลาโดยเฉลี่ยราวๆ สามสิบสอง ปี ในการออมที่กว่าจะเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ ซึ่งเงินล้านในที่นี้ก็คือ หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ สามสิบ ล้านบาท ต่อมากลุ่มที่ สอง Entrepreneurs คือเศรษฐีเงินล้านจากการทำธุรกิจ พวกเขาเป็นเศรษฐีเงินล้านที่มั่งคั่งและร่ำรวยที่สุด และใช้เวลาน้อยที่สุด เมื่อเทียบกับเศรษฐีเงินล้านในกลุ่มอื่นๆ แต่ก็มีเศรษฐีเงินล้านอีกประเภทหนึ่ง ที่พวกเขาร่ำรวยจากการทำงานประจำ ทำงานในออฟฟิศ นั่นก็คือ กลุ่มที่ สาม Executives คือเศรษฐีเงินล้านจากการเป็นผู้บริหาร ซึ่งบริษัทที่พวกเขาบริหารอยู่นั้น ล้วนแล้วแต่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทมหาชน และพวกเขาก็ร่ำรวยจากการถือหุ้นของบริษัทที่พวกเขาบริหารอยู่ ซึ่งพวกเขาอาจจะได้รับมาจากการที่ได้โบนัส หรือเป็นค่าตอบแทนในการทำงาน โดยผู้บริหารเหล่านี้ พวกเขาทำตนเองให้อยู่ในตำแหน่งที่บริษัทนั้นไม่สามารถไล่พวกเขาออกได้ ซึ่งความหมายก็คือ พวกเขากลายเป็นคนที่บริษัทขาดเข้าไปไม่ได้ เพราะหาคนแทนได้ยาก และการที่จะทำแบบนั้นได้ ผู้บริหารเหล่านี้ พวกเขาจำเป็นที่จะต้องทำให้ตนเองนั้น กลายเป็นสุดยอดผู้เชี่ยวชาญ ในอุตสาหกรรมที่พวกเขาทำงานอยู่ พวกเขาเชี่ยวชาญทั้งเรื่องภายในและภายนอกของบริษัท พวกเขาหมกมุ่นอยู่กับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับบริษัทที่บริหารอยู่ เท่าที่พวกเขาจะสามารถทำได้ และนอกจากนั้น พวกเขายังเป็นคนที่สานสัมพันธ์กับผู้ทรงอิทธิพลหรือเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงในอุตสาหกรรมของพวกเขาได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขามักจะติดต่อโทรหากับคนในวงการนั้นๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการโทรไปทักทาย ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบ โทรไปอวยพรวันเกิด โทรไปยินดีหรือไปร่วมแต่งงาน โทรไปโรงพยาบาลเพื่อสอบถามอาการป่วย หรือจะเป็นการโทรไปถามถึงเด็กทารกที่เพิ่งคลอด ที่พวกเขานั้นไม่ใช่การโทรไปงั้นๆ แต่พวกเขาติดต่อเพื่อสานสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ดังคำกล่าวที่ว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าคุณรู้จักใคร แต่มันสำคัญตรงที่ว่าใครรู้จักคุณ ดังนั้น โมเมนต์สำคัญต่างๆในช่วงชีวิตของคนในอุตสาหกรรมของคุณ พวกเขาก็จะนึกถึงคุณเป็นอันดับต้นๆเสมอ และเช่นเดียวกัน เวลาที่พวกเขาจะทำธุรกิจ มีดีลเจ๋งๆ พวกเขาก็จะนึกถึงคุณเป็นอันดับต้นๆด้วยเช่นเดียวกัน และนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่เหล่าบรรดาเศรษฐีเงินล้าน ที่เป็นระดับผู้บริหาร ที่นอกจากจะต้องมีความเชี่ยวชาญในสายงานตัวเองขั้นสุดแล้ว ยังต้องสามารถสานสัมพันธ์กับผู้อื่น ในอุตสาหกรรมของตนเองได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย ตัวอย่าง Executives หรือผู้บริหารที่เป็นพวกเศรษฐีจากการทำงานในออฟฟิศ เช่น ซันดาพิชัย ผู้บริหารของ Google และ Alphabet บริษัทแม่ของ Google ที่เขามีทรัพย์สินอยู่ที่ราวๆ หกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรืออย่างทิมคุก ผู้บริหาร Apple มีทรัพย์สินอยู่ที่ราวๆ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ นั่นเอง และถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter ก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ